สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ มาพบกันเช่นเคยนะครับวันนี้วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเวลาประเทศไทยนะครับมีผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาจัดรายการกันอยู่ที่กรุงวอชิงตันและเราออกอากาศสดทั้งภาพและเสียงนะครับ หัวข้อข่าวที่น่าสนใจวันนี้นะครับเรามีเรื่องราวจากงานเปิดนะฮะมหกรรมกีฬาโอลิมปิกแล้วก็เกิดเหตุระทึกก่อนหน้านั้นนะครับหลังจากโครงข่ายรถไฟของฝรั่งเศสถูกวางเพลิงหลายจุดเรามีรายละเอียดเรื่องนี้และการเมืองอเมริกันนะครับโอบามาประกาศสนับสนุนแฮร์ริสชิงตำแหน่งประธานาธิบดีในนามพรรคเดโมแครตถือว่าเป็นพัฒนาการที่สำคัญสำหรับการเมืองอเมริกันครับ ส่วนอดีตประธานาธิบดีทรัมป์นั้นเปิดบ้านต้อนรับนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเนทันยาฮูปมอิสราเอลและตะวันออกกลางครับ และต่อมานะครับเราจะพูดถึงคดีนะครับจับราชายาเสพติดเม็กซิกันนะครับเกมแล้วนะครับหลังจากถูกลวงให้บินเข้ามาที่สหรัฐครับ ช่วงครึ่งหลังของรายการวันนี้มีรายงานเศรษฐกิจสหรัฐครับความมั่นใจผู้บริโภคอเมริกันอ่อนตัวลงแต่จุดต่ำสุดในรอบแปดเดือน และปิดท้ายช่วงสัตว์โลกน่ารักนะครับพบหมีจำนวนมากขึ้นที่บุกเข้ารถคนอเมริกันและบุกเข้าสถานที่ต่างๆวันนี้เรามีเรื่องราวเหตุปริศนาในรัฐคอนเนตทิคัตมาเล่าให้ฟังนะครับ โอ้โหคุณเยี่ยมยุทธภาพการเปิดกีฬาโอลิมปิกนะฮะครั้งนี้ที่กรุงปารีสเนี่ยอลังการแล้วก็แปลกตานะถือว่าเป็นการเปิดกีฬาโอลิมปิกที่ฉีกไปจากประวัติร้อยกว่าปีเพราะว่าผู้ที่ร่วมงานครั้งนี้มีเดินทาง
ครับ ครับ
ล่องแม่น้ำแซนนะฮะ
ครับ
เรือนี่แปดสิบกว่าลำนะครับแล้วก็คนที่ยืนดูรายรอบตลิ่งของแม่น้ำแซนเนี่ยจำนวนหลายแสนคนนะ นับได้สื่อบางรายบอก สามแสน คนเลยทีเดียวนะครับแล้วก็บรรดาเซเลบนักร้องคนดังต่างๆรวมทั้งเลดี้กาก้าก็ขึ้นแสดงโชว์นะครับถือว่าเป็นค่ำคืนที่ยิ่งใหญ่ที่กรุงปารีสนะครับ แต่ว่าคุณเยี่ยมยุทธ
ครับ
มีเหตุระทึกเกิดขึ้นใช่ไหมก่อนที่จะมีพิธีเปิดงาน
ใช่ครับไม่กี่ชั่วโมงก่อนที่จะพิธีเปิดเริ่มต้นเท่านั้นเองนะครับคุณรัตพลเพราะว่าที่ฝรั่งเศสมีระบบรางต้องเผชิญกับเหตุการณ์การวางเพลิงหลายจุดนะครับจนส่งผลกระทบต่อนักเดินทางและผู้ที่จะเข้ามาร่วมชมมหกรรมกีฬาโอลิมปิกจำนวนมากครับ สำนักข่าว เอ เอฟ พี รายงานว่าการโจมตีนั้นเกิดขึ้นในขณะที่กรุงปารีสซึ่งเป็นสถานที่จัดพิธีเปิดและการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกอยู่ภายใต้การดูแลรักษาความปลอดภัยอย่างเข้มงวดเพื่ออารักขาแขกระดับ วี ไอ พี รวมถึงผู้ชมกีฬาราว สามแสน คนครับ โดยการวางเพลิงนั้นส่งผลกระทบกับเส้นทางตอนเหนือและตะวันออกของรถไฟสายแอตแลนติกทำให้หลายเที่ยวขบวนมีการเลื่อนหรือยกเลิกการเดินทางนอกจากนั้นยังมีการคาดการณ์ว่าการซ่อมบำรุงที่จะมีขึ้นในช่วงสุดสัปดาห์ของหน้าร้อนด้วยนะครับจะทำให้มีผู้โดยสารได้รับผลกระทบถึง แปดแสน คนครับ นายกรัฐมนตรีฝรั่งเศสแกเบรียลอัตทานระบุว่าในเช้าวันศุกร์มีการก่อวินาศกรรมที่สอดประสานและมีการเตรียมการมาก่อนต่อสิ่งปลูกสร้างของ เอส เอ็น ซี เอฟ ซึ่งหมายถึงบริษัททางรถไฟแห่งชาติฝรั่งเศสครับ อาจารย์กล่าวเพิ่มเติมว่าเหตุการณ์ดังกล่าวสร้างความเสียหายให้กับโครงข่ายรถไฟอย่างมากและเจ้าหน้าที่กำลังไล่ล่าตัวผู้ก่อเหตุครับ โดย เอ พี รายงานว่าเจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสยังไม่สามารถหาตัวผู้ก่อเหตุได้และยังเร็วเกินไปที่จะเชื่อมโยงการวางเพลิงนี้ว่าเกี่ยวข้องกับรัสเซียครับอเมลีอูเดียคาสเตรารัฐมนตรีด้านการกีฬาของฝรั่งเศสตอบคำถามของผู้สื่อข่าวที่ว่าการโจมตีนี้เชื่อมโยงกับรัสเซียหรือไม่โดยตอบว่าอาจจะแต่ก็ระบุว่าอาจจะเป็นฝีมือของคนในประเทศก็ได้เช่นกันครับ ด้านชองปีแอร์ฟรองดูประธานบริหารของ เอส เอ็น ซี เอฟ ระบุว่าผู้ก่อเหตุได้วางเพลิงในจุดที่มีสายเคเบิลใยแก้วนำแสงหลายเส้นซึ่งสายเหล่านี้มีหน้าที่ส่งข้อมูลด้านความปลอดภัยรวมถึงควบคุมเครื่องยนต์สำหรับพนักงานขับรถไฟด้วยครับ ด้านชองแคสเต็กซ์ประธานบริหาร อาร์ เอ ที พี หรือว่าเครือข่ายขนส่งมวลชนของกรุงปารีสนั้นที่เพิ่งเพิ่มขบวนเที่ยวผู้โดยสารให้สอดคล้องกับปริมาณผู้มาเยือนนะครับกล่าวหลังเกิดเหตุการณ์ว่าจะเพิ่มการสอดส่องดูแลในการเดินรถให้มากขึ้น ทั้งนี้ครับในค่ำวันศุกร์พิธีเปิดกีฬาโอลิมปิกจะมีขึ้นบนได้มีขึ้นแล้วครับขออภัยบนระยะทางหกกิโลเมตรของแม่น้ำแซนครับโดยมีนักกีฬา เจ็ดพันห้าร้อย คนจากทั่วโลกนั้นล่องตามแม่น้ำมาด้วยเรือจำนวน แปดสิบห้า ลำซึ่งก็ถือว่าแหวกขนบเหมือนที่คุณรัฐพลบอกก่อนหน้านี้ครับเพราะว่าก่อนหน้านี้มักจะจัดกันในพื้นที่ที่เป็นสนามกีฬาอย่างเป็นภาพที่เราคุ้นตานะครับซึ่งอันนี้ก็ถือเป็นครั้งแรกของกีฬาโอลิมปิกฤดูร้อนที่จัดพิธีเปิดนอกสเตเดียมครับซึ่งแน่นอนแหวกขนบและก็น่าจับตามองและเป็นโจทย์ใหญ่ในด้านการรักษาความปลอดภัยด้วยครับและเมื่อวันพุธครับทางการฝรั่งเศสระบุว่าสามารถเปิดโปงแผนก่อความวุ่นวายในประเทศได้แล้วหลายกรณีเช่นชายชาวรัสเซียที่ต้องสงสัยว่าลักลอบเก็บข้อมูลข่าวกรองรวมถึงชายวัย สิบแปด ปีที่ถูกกล่าวหาอีกรายครับว่ากำลังวางแผนก่อความรุนแรงในช่วงกีฬาโอลิมปิกครับทางนี้เจ้าหน้าที่ฝรั่งเศสสหภาพยุโรปและสหรัฐเตือนด้วยนะครับว่ารัสเซียใช้การปล่อยข้อมูลข่าวสารที่บิดเบือนและไม่ถูกต้องซึ่งมุ่งเป้าไปที่การแข่งขันกีฬาโอลิมปิกรวมถึงการเลือกตั้งในฝรั่งเศสก่อนหน้านี้ด้วยครับคุณรัฐพล
ครับก็เป็นสิ่งที่จะต้องติดตามนะครับเรื่องความปลอดภัยของการจัดงานครั้งนี้ซึ่งใช้งบไป
ครับ
เก้าพัน ล้านดอลลาร์คุณยมยุทธถือว่าเป็นงบที่มโหฬารจริงๆและรายละเอียดนะฮะของการแข่งขันนะฮะรวมทั้ง ผลการแข่งขันต่างๆติดตามได้ที่ VOA Thai นะครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับที่ผมนี่ไม่ได้กระพริบตาเลยนะในช่วงสองสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือการเมืองอเมริกันนะอยากจะกระพริบเหมือนกันนะอยากจะพักสายตาแต่ตอนนี้เนี่ยมีข่าวที่เรียกว่าเป็นพัฒนาการสำคัญใหญ่นะของการเมืองอเมริกันก็คือ
ครับ
มาช้าแต่มาแล้วนะครับ
ครับ
อดีตประธานาธิบดีบารักโอบามาและภรรยามิเชลโอบามานั้นประกาศสนับสนุนคาเมลาแฮร์ริสรองประธานาธิบดีคนปัจจุบันให้เป็นตัวแทนพรรคเดโมแครตลงแข่งเลือกตั้งเป็นผู้นำประเทศนะครับ ท่าทีของบารักและมิเชลโอบามาครั้งนี้เป็นไปตามความคาดหมายแต่ก็ปฏิเสธไม่ได้นะว่าเป็นแรงส่งที่สำคัญต่อแฮร์ริสเพราะว่าสามีภรรยาคู่นี้เป็นแกนนำเดโมแครตที่เป็นที่นิยมมากที่สุดนะครับ การแสดงจุดยืนครั้งนี้เกิดขึ้นตอนเช้าวันศุกร์ผ่านคลิปวิดีโอที่มีแฮร์ริสกำลังรับสายโทรเข้าของบารักและมิเชลนะครับ โดยทั้งสองก็ได้กล่าวสนับสนุนรองประธานาธิบดีรายนี้ครับ ในเวลานี้นะฮะแฮร์ริสยังคงทุ่มเทให้กับ การส่งกระแสสนับสนุนเธอต่อเนื่องหลังจากที่เธอรับไม้ต่อจากประธานาธิบดีโจไบเดนที่ถอนตัวจากการเลือกตั้งและ ได้ประกาศสนับสนุนให้แฮร์ริสชิงชัยกับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์จากฝั่งรีพับลิกันแทนโจไบเดนเองนะครับ นัยยะอีกประการหนึ่งนะฮะถึงการสนับสนุนจากโอบามาที่แฮร์ริสได้รับครั้งนี้นั้นยังเป็นเรื่องของการเป็นผู้สร้างประวัติศาสตร์ด้วยคุณผู้ชมโดยโอบามานั้นเป็นประธานาธิบดีสหรัฐผิวดำคนแรกส่วนแฮร์ริสนั้นเป็นคนผิวดำเป็นคนเชื้อสายเอเชียและเป็นผู้หญิงคนแรกที่เป็นรองประธานาธิบดีของประเทศครับ
We called to say Michelle and I couldn't be prouder to endorse you and to do everything we can to get you through this election and, and into the Oval Office.
เนี่ยเสียงเปิด speakerphone ของโทรศัพท์คุณแฮร์ริสนะครับ ประธานาธิบดีโอบามาบอกว่าเราโทรมาเพื่อที่จะบอกว่ามิเชลกับผมภูมิใจที่สุดที่ได้ประกาศสนับสนุนคุณและจะทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อให้คุณผ่านการเลือกตั้งเข้าไปทำงานใน Oval Office ของประธานาธิบดีสหรัฐได้ ในคลิปวิดีโอนี้นะแฮร์ริสรับสายโทรเข้าดังกล่าวขณะที่เดินอยู่หลังเวทีปราศัยหาเสียงแล้วก็มีเจ้าหน้าที่อารักขาเดินตามอยู่ด้วยครับ
I, I can't have this phone call without saying to my girl Kamala, I am proud of you. This is going to
เนี่ยฟังน้ำเสียงของอดีตสตรีหมายเลขหนึ่งมิเชลโอบามานะครับเธอบอกว่าเธอนั้นไม่สามารถที่จะโทรมาแล้วไม่ได้พูดว่าน้องรักคนนี้ของฉันฉันภูมิใจในตัวเธอมากนะครับ รองประธานาธิบดีแฮร์ริสซึ่งรู้จักกับครอบครัวโอบามาตั้งแต่ก่อนที่บารักโอบามาลงเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีเมื่อปี สองพันสิบแปด ตอบว่ามันจะเป็นประวัติศาสตร์นะครับ สายโทรเข้าครั้งนี้น่าจะเป็นการจบท้ายของบรรดาเหล่าแกนนำเดโมแครตที่ต่างออกมาตบเท้าออกเสียงสนับสนุนแฮร์ริสเพราะอาจกล่าวได้ว่านักการเมืองอาวุโสลำดับต้นๆตัวท็อปของพรรคนั้นต่างประกาศรับรองแฮร์ริสกันหมดแล้วนะครับ ไบเดนวัย แปดสิบเอ็ด ปีนั้นเป็นคนแรกที่ประกาศสนับสนุนแฮร์ริสภายในหนึ่งชั่วโมงหลังจากที่เขาบอกกับประชาชนว่าถอนตัวจากการจากการเลือกตั้งท่ามกลางความกังวลของคนในพรรคว่าเขาอาจจะไม่สามารถเอาชนะทรัมป์ได้นะครับ นอกจากนั้นนะก็จะมีแกนนำเดโมแครตคนอื่นๆที่ประกาศจุดยืนนะครับยอมรับให้แฮร์ริสลงแข่งเป็นประธานาธิบดีก็มีเช่นอดีตประธานสภาผู้แทนราษฎรคุณผู้ชมคงจะรู้จักดีสสแนนซี่เพโลซีนั่นเองนะครับรวมทั้งผู้นำเสียงข้างมากในวุฒิสภาคนปัจจุบันสวชัคชูเมอร์และผู้นำเสียงข้างน้อยในสภาผู้แทนราษฎรสสฮักคิมเจฟฟรีส์และยังมีวิปเสียงข้างน้อยสสจิมไคลเบิร์นซึ่งเป็นนักการเมืองผิวดำทรงอิทธิพลนอกจากนั้นแล้วนะครับอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันและภรรยาฮิลลารีคลินตันที่เคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีกระทรวงการต่างประเทศสหรัฐนั้นก็กระโจนเข้ามาสนับสนุนแฮร์ริสตั้งแต่ช่วงแรกๆนะครับ การที่ครอบครัวโอบามาแสดงตนสนับสนุนแฮร์ริสช้ากว่าแกนนำคนอื่นๆสะท้อนว่าทั้งคู่มักจะระวังตัวในการวางตนต่อสาธารณะและถนัดดำเนินการแบบเงียบๆแต่แน่นอนนะครับว่าทั้งบารักและมิเชลโอบามานั้นมีบทบาทในเกมการเมืองของเดโมแครตอย่างมีนัยสำคัญเลยทีเดียวครับ
ครับความเคลื่อนไหวทางการเมืองช่วงนี้ของสหรัฐนี่ก็กระพริบตาไม่ได้จริงๆนะครับ <laughs> และคู่ขนานกันไปครับอดีตประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เปิดบ้านพักหรูของเขาในรัฐฟลอริดาต้อนรับการมาเยือนของนายกรัฐมนตรีอิสราเอลเบนจามินเนทันยาฮูเพื่อพบปะพูดคุยกันเป็นครั้งแรกครับหลังห่างเหินกันไปเป็นเวลาสี่ปีนับตั้งแต่เปลี่ยนตัวผู้นำสหรัฐครับ
ครับ
ภาพที่เห็นก็คือทรัมป์ที่ยืนรอต้อนรับและทักทายเนทันยาฮูนะครับที่ด้านนอกบ้านพักหรูในเมืองพาล์มบีชในวันศุกร์ซึ่งนับเป็นวันที่ห้าสำหรับกำหนดการเยือนสหรัฐของนายกอิสราเอลรายนี้หลังเดินสายพบกับผู้กำหนดนโยบายเพื่อเพิ่มแรงสนับสนุนการทำสงครามในกาซาที่ดำเนินมาแล้วเก้าเดือนครับทรัมป์และเนทันยาฮูนั่งพูดคุยกันที่ห้องห้องหนึ่งต่อหน้าผู้สื่อข่าวครับโดยระหว่างนั้นผู้นำอิสราเอลได้มอบรูปให้กับทรัมป์ซึ่งตัวเขาระบุว่าเป็นรูปของเด็กที่นักรบที่นำโดยกลุ่มฮามาสจับกลุ่มตัวเป็นในวันที่บุกโจมตีอิสราเอลเมื่อปีที่แล้วโดยทรัมป์กล่าวว่าเราจะดูแลเรื่องนี้ โดยผู้ช่วยของทรัมป์ครับแถลงหลังการพูดคุยของทั้งสองว่าทรัมป์มีคำมั่นที่จะพยายามทุกวิถีทางเพื่อนำสันติสุขมายังตะวันออกกลางและจะต่อสู้กับแนวคิดเกลียดชังชาวยิวในพื้นที่อุดมศึกษาของสหรัฐหากชาวอเมริกันเลือกเขากลับไปดำรงตำแหน่งอีกครั้งในการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนครับ ก่อนที่จะเดินทางไปฟลอริดานั้นเนทันยาฮูได้มีสุนทรพจน์ต่อหน้าสมาชิกสภาคองเกรสซึ่งดำเนินไปอย่างเผ็ดร้อนเมื่อวันพุธนะครับคุณรัตพล โดยสุนทรพจน์ดังกล่าวนั้นปกป้องการตัดสินใจการทำสงครามในกาซาของรัฐบาลขวาจัดของกรุงเทลอาวีฟและยังได้ประณามผู้ออกมาชุมนุมต่อต้านสงครามที่กรุงวอชิงตันในวันเดียวกันนั้นด้วยว่าเป็นฝ่ายต่อต้านอิสราเอลและได้รับเงินสนับสนุนมาจากอิหร่าน โดยในวันพฤหัสบดีครับเนทันยาฮูพบกับประธานาธิบดีโจไบเดนและรองประธานาธิบดีคามาลาแฮร์ริสที่กำลังอยู่บนเส้นทางชิงตำแหน่งประธานาธิบดีแข่งขันกับทรัมป์โดยมีการกดดันให้อิสราเอลนั้นร่วมมือกันบรรลุข้อตกลงหยุดยิงและปล่อยตัวประกันที่ยังอยู่ในกาซา สำหรับเนทันยาฮูการพบกันกับทรัมป์นั้นถือเป็นความจำเป็นสำหรับความสัมพันธ์สหรัฐกับอิสราเอลนะครับในกรณีที่อดีตผู้นำรายนี้สามารถชนะการเลือกตั้งกลับมาอีกครั้ง ส่วนทรัมป์และพรรครีพับลิกันที่เขาสังกัดในฐานะแคนดิเดตประธานาธิบดีในครั้งนี้ก็ต้องการภาพลักษณ์ในการเป็นผู้ที่ยืนเคียงข้างอิสราเอลมากที่สุดเช่นกันก็คือมีผลประโยชน์ร่วมกันนะครับ ทั้งนี้การพบกันของทั้งสองเกิดขึ้นท่ามกลางบริบทของสังคมและการเมืองที่มีความเห็นแตกต่างกันในสหรัฐต่อการสนับสนุนอิสราเอลซึ่งเป็นทั้งผู้รับความช่วยเหลือรายใหญ่ที่สุดจากรัฐบาลวอชิงตันและในขณะเดียวกันก็กำลังเป็นผู้ทำสงครามกวาดล้างกลุ่มฮามาสในฉนวนกาซาที่นำมาซึ่งการเสียชีวิตในพื้นที่ดังกล่าวมากกว่า สามหมื่นเก้าพัน คนอ้างอิงตามข้อมูลกระทรวงสาธารณสุขของกาซาครับ ด้านแอรอนเดวิดมิลเลอร์ผู้เชี่ยวชาญจากสถาบัน Carnegie Endowment for International Peace อดีตนักการทูตสหรัฐที่ทำหน้าที่เจรจาระหว่างชาติอาหรับและอิสราเอลให้ความเห็นในประเด็นนี้ว่าเนทันยาฮูใช้เวลายาวนานในสายอาชีพของเขาในช่วงสองทศวรรษที่ผ่านมาในการผูกโยงตัวเองกับพรรครีพับลิกัน มิลเลอร์กล่าวด้วยว่าการทำเช่นนั้นในช่วงหกเดือนนับจากนี้หมายความว่านายกอิสราเอลนั้นต้องมารื้อฟื้นสัมพันธ์กับผู้นำที่โกรธเกรี้ยวและโมโหง่ายอย่างทรัมป์ครับ ความสัมพันธ์ของทรัมป์และเนทันยาฮูจืดจางลงหลังนายกอิสราเอลเป็นหนึ่งในผู้นำชาติแรกๆที่แสดงความยินดีกับโจไบเดนหลังการเลือกตั้งประธานาธิบดีนะครับโดยไม่สนใจข้อครหาเกี่ยวกับผลการเลือกตั้งที่ทรัมป์พยายามโต้แย้งและต่อมาทรัมป์ก็ใช้โอกาสวิจารณ์และเนทันตัดพ้อเนทันยาฮูในหลายโอกาสครับ ในวันพฤหัสบดีขออภัยครับในในสุนทรพจน์ที่สภาคองเกรสในวันพุธเนทันยาฮูกล่าวถึงความช่วยเหลือทางการทหารและการทูตของไบเดนในการบุกเข้าไปในกาซาและแสดงความขอบคุณต่อทรัมป์สำหรับทุกอย่างที่ทำให้กับอิสราเอลได้แก่การยอมรับว่าอิสราเอลนั้นมีอธิปไตยเหนือที่ราบสูงโกลันที่ยึดมาจากซีเรีย การที่มีนโยบายแข็งกร้าวกับอิหร่าน รวมถึงการที่ทรัมป์นั้นยอมรับว่านครเยรูซาเล็มเป็นเมืองหลวงของอิสราเอล ซึ่งเดิมทีแนวทางของสหรัฐคือการให้อิสราเอลและปาเลสไตน์นั้นเจรจาหาข้อตกลงของสถานภาพของนครศักดิ์สิทธิ์แห่งนี้ร่วมกันครับ โดยในวันพฤหัสบดีทรัมป์กล่าวกับรายการ Fox and Friends ต่อสิ่งที่เนทันยาฮูพูดถึงในสภาคองเกรสนะครับ โดยระบุว่าด้วยความยินดี และกล่าวด้วยว่าต้องการให้สงครามในกาซาจบลงอย่างรวดเร็ว เพราะว่าการสู้รบนั้นจะส่งผลต่อความนิยมในตัวเนทันยาฮูครับ ทั้งนี้การโจมตีโดยกลุ่มฮามาสต่ออิสราเอลเมื่อ เจ็ด ตุลาคมปีที่แล้วนั้นทำให้มีผู้เสียชีวิต หนึ่งพันสองร้อย คน และเป็นจุดเริ่มต้นของการตอบโต้กลับโดยอิสราเอลครับ
กับการปรากฏตัวของเนทันยาฮูในโมงยามนี้ที่สหรัฐนั้นเล่าเรื่องราวหลายอย่างคุณผู้ชม
ครับ
คือบอกถึงความสำคัญของสหรัฐในความขัดแย้งระหว่างอิสราเอลกับกลุ่มฮามาสที่ดำเนินมา เก้า เดือน แล้วก็มีความสูญเสียมากมายนะครับ แล้วก็ยังบอกถึงการเมืองอเมริกันขณะนี้ที่การวางตัวของนายกรัฐมนตรีเนทันยาฮูที่ไปพบทั้งไบเดนทั้งคามาลาแฮร์ริสทั้งโดนัลด์ทรัมป์แยกกันนะฮะ
ครับ
เล่าถึงความสำคัญทางการเมืองของสหรัฐเล่าถึงความสำคัญของตัวละครทั้งสามนะครับในการเมืองอเมริกันในยามที่ฝุ่นนั้นยังค่อนข้างจะตลบอยู่ทีเดียวนะครับเอาละครับอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องราวอาชญากรรมคุณผู้ชมแล้วก็มีความสำคัญต่อวงการยาเสพติดโลกนะครับราชายาเสพติดเม็กซิกันนะครับอิสเมลเอลมาโยแซมบาดาปฏิเสธต่อศาลในวันศุกร์ว่าตนนั้นไม่ได้กระทำผิดในข้อหายาเสพติดที่สหรัฐหลังจากที่เขาและบุตรชายของราชายาเสพติดอีกรายหนึ่งถูกรวบตัวในรัฐเท็กซัสนะครับทนายของแซมบาดาไม่ได้ตอบกลับนักข่าวโดยทันทีหลังจากที่ถูกขอให้แสดงความเห็นแซมบาดานั้นถูกกล่าวหาว่าเป็นผู้ลักลอบขนยาเสพติดคนสำคัญรายใหญ่ที่สุดคนหนึ่งในประวัติศาสตร์ของเม็กซิโกโดยเขาร่วมกับผู้ก่อตั้งอีกคนหนึ่งนะครับ จัดตั้งองค์กรยาเสพติดที่ชื่อว่าชิโนโลอาคาเทล กับคนที่ชื่อวาคีนเอลชาโปกุสมานซึ่งเป็นข่าวใหญ่มาแล้วนะในหลายปีที่ผ่านมา ในเวลานี้นะครับเอลชาโปนั้นถูกคุมขังอยู่ในคุกความปลอดภัยสูงสุดในสหรัฐหลังจากที่ถูกส่งตัวมายังอเมริกาเพื่อรับโทษเมื่อเจ็ดปีก่อน ผู้ที่ถูกจับร่วมกันกับแซมบาดาเมื่อวานนี้ก็คือบุตรชายของเอลชาโปนั่นเองนะครับเขามีชื่อว่าวาคีนกุสมานโลเปส รอยเตอร์สรายงานว่าครั้งนี้ถือเป็นความสำเร็จสำคัญของเจ้าหน้าที่รักษากฎหมายอเมริกันและอาจสร้างแรงสั่นสะเทือนต่อวงการอาชญากรรมของเม็กซิโกครั้งใหญ่ได้นะครับ ทั้งนี้ซัมบาดาและโลเปสถูกตั้งข้อหาว่านำยาเสพติดเฟนทานิลและยาเสพติดอื่นๆเข้ามาขายในอเมริกา และในช่วงหลายปีที่ผ่านมานะครับทางการอเมริกันก็ตั้งเป้าที่จะจัดการกับกลุ่ม Sinaloa Cartel ซึ่งถูกกล่าวหาว่าเป็นขบวนการอาชญากรรมและเป็นผู้ส่งเฟนทานิลรายใหญ่ที่สุดเข้ามาในอเมริกานะครับ ทั้งนี้นะครับ การเสพสารเฟนทานิลเกินขนาดนั้นเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของชาวอเมริกันช่วงอายุ สิบแปดถึงสี่สิบห้า ปีนะครับเมื่อวันพฤหัสบดีซัมบาดาซึ่งน่าจะอายุอยู่ในช่วง เจ็ดสิบ ปีและโลเปสที่น่าจะอายุประมาณ สามสิบ กว่าๆนั้นถูกจับหลังจากที่เครื่องบินส่วนตัวของพวกเขาลงจอดที่เมืองเอลปาโซรัฐเท็กซัสนะครับ รอยเตอร์สนั้นคือสื่อแรกที่รายงานข่าวนี้ก่อนกระทรวงยุติธรรมสหรัฐนั้นจะออกแถลงการเมื่อคืนวันพฤหัสบดีเกี่ยวกับการจับกุมตัวบุคคลสองรายนี้นะครับ รอยเตอร์สนั้นอ้างแหล่งข่าวสามรายที่ไม่เปิดเผยตัวนะครับบอกว่าซัมบาดานั้นถูกหว่านล้อมโดยโลเปสให้เดินทางเข้ามาที่สหรัฐก่อนที่ทั้งคู่จะถูกรวบตัวนะครับผมอ่านจากสื่ออื่นๆคุณเยี่ยมยุทธอย่างเช่น
ครับ
Wall Street Journal เนี่ย เขาบอกว่าการจับกุมตัวครั้งนี้เนี่ยเป็นแผนซ้อนแผนการหักหลังของคนในองค์กรเดียวกันเองนะครับเพื่อที่จะได้รับการลดหย่อนโทษเพราะว่าสหรัฐเอาจริงแล้วก็เอ่อเป็นเรื่องราวโยงใยของครอบครัวเอลปาโซที่ตอนนี้เนี่ยกำลังถูกจำคุกอยู่ในอเมริกา
อืม ครับ เรียกว่าหลานรักหักเหลี่ยมโหดแล้วก็คิดถึงคำว่าสัจจะไม่มีในหมู่โจรเหมือนกันนะครับฟังเรื่องนี้แล้ว
นะ ครับก็เรียกว่าเป็นดีลนะฮะที่เกิดขึ้นลับหลังนะเจ้าตัวที่ถูกจับกุมตัวในครั้งนี้นะครับเอาละครับวันนี้นะครับเราก็เพิ่งเสร็จช่วงแรกของรายการนะครับยังอยู่กันต่อนะครับที่จะติดตามรายการข่าวสดสายตรงแล้วก็รายการสุดสัปดาห์กับ
ครับ
วี โอ เอ นะครับดูได้ทาง live stream นะครับทั้ง YouTube Facebook แล้วก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของเรา VOA Thai ติดตามข่าวสารอื่นๆจากช่องทาง ไอ จี และแพลตฟอร์ม X VOA Thai ครับ ครับไม่รายงานไม่ได้นะครับ
ครับ
การความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นที่นครนิวยอร์กในวันนี้เพราะว่าดีดตัวขึ้นแรงนะครับนักวิเคราะห์บอกว่านักลงทุนเนี่ยเริ่มที่จะกระจายไปซื้อหุ้นกลุ่มอื่นนอกจากกลุ่มเทคโนโลยีที่ดันตลาดขึ้นในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานะฮะหุ้นสำคัญสำคัญอย่าง สาม เอ็ม วันนี้นะขึ้นรุนแรงเลยทีเดียวนะครับทำให้ดัชนีอย่างดาวโจนส์นั้นนะฮะบวก หกร้อยห้าสิบสี่จุดสองเจ็ด จุดนะมาปิดเหนือ สี่หมื่น จุดคืออยู่ที่ สี่หมื่นห้าร้อยแปดสิบ เก้าจุดสามสี่ นะครับ เอส แอนด์ พี บวก ห้าสิบเก้าจุดแปดแปด จุดมาอยู่ที่ ห้าพันสี่ร้อยห้าสิบเก้าจุดหนึ่งศูนย์ และ NASDAQ บวก หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกจุดหนึ่งหก จุดมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสามร้อยห้าสิบเอ็ดจุดแปดแปด ทองคำขึ้น หนึ่งจุดสามเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ปิดที่ สองพันสามร้อยแปดสิบห้า ดอลลาร์กับอีก เจ็ดสิบ เซนต์ต่อออนซ์ ขณะที่อัตราแลกเปลี่ยนตอนนี้ต่ำกว่า สามสิบหก บาทแล้วนะครับ หนึ่ง ดอลลาร์แลกได้ สามสิบห้า บาทกับอีก เก้าสิบเอ็ด สตางค์นะครับ ตัวเลข ที่น่าสนใจเกี่ยวกับเศรษฐกิจอเมริกันวันนี้เรามีรายงานเรื่องดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคคุณผู้ชม ลดลงนะฮะในเดือนกรกฎาคมสู่ระดับต่ำสุดในรอบ แปด เดือน เมื่อราคาสินค้าที่สูงนั้นยังคงมีผลต่อมุมมองเรื่องกระเป๋าสตางค์แล้วก็สุขภาพทางการเงินของประชาชนตามรายงานของสำนักข่าวบลูมเบิร์กนะครับมหาวิทยาลัย University of Michigan ผู้จัดทำแล้วก็เก็บสถิติการประเมินมุมมองของผู้บริโภคเปิดเผยนะครับว่าดัชนีความมั่นใจผู้บริโภคสหรัฐนั้นอ่อนตัวลงในเดือนกรกฎาคมมาอยู่ที่ หกสิบหกจุดสี่ นะครับ ลงจาก หกสิบแปดจุดสอง ในเดือนมิถุนายนนะครับและผู้บริโภคคาดว่าราคาสินค้านั้นจะเพิ่มขึ้น สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ในปีหน้าเทียบกับปีนี้ถือว่าไม่ค่อยเปลี่ยนแปลงจากการสำรวจในเดือนมิถุนายนซึ่งอยู่ที่ สามเปอร์เซ็นต์ นะครับและผู้บริโภคนั้นยังคงคาดว่าราคาสินค้าจะแพงขึ้น สามเปอร์เซ็นต์ ในแต่ละปีจากนี้ไปอีก ห้าถึงสิบ ปีคุณลองคิดดูจากการสำรวจในเดือนกรกฎาคมซึ่งเป็นการมองอนาคตที่ไม่เปลี่ยนแปลงจากเดือนที่แล้วก็คือคนเวลามองไปข้างหน้าเนี่ยคิดว่าตัวเองเนี่ยต้องจ่ายของแพงขึ้นคุณผู้ชม แม้ว่าเงินเฟ้อจะลดความร้อนแรงลงแล้วนะครับระดับค่าแรงของชาวอเมริกันไม่ได้เปลี่ยนแปลงมากนักแล้วก็ประชาชนจำนวนมาก ก็ยังได้ใช้เงินออมที่เก็บสะสมในช่วงโควิดกันไปหมดแล้วด้วยนะฮะ ผู้อำนวยการฝ่ายจัดทำผล ความมั่นใจผู้บริโภคโจแอนซูนั้นกล่าวในแถลงการว่าความมั่นใจผู้บริโภคเพิ่มขึ้น สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ จากจุดต่ำสุดเมื่อเดือนมิถุนายน สอง ปีก่อนแต่ยังคงภาวะระแวดระวังเพราะว่าราคาสินค้านั้นยังคงสูงนะครับแล้วก็คนก็ไม่มั่นใจโดยเฉพาะอย่างยิ่งกลุ่มคนที่มีรายได้น้อยนะครับดัชนีสะท้อนมุมมองของผู้บริโภคต่อสถานการณ์ปัจจุบันต่ำลงนะฮะมาอยู่ที่ หกสิบสองจุดเจ็ด ถือว่าน้อยที่สุดตั้งแต่เมื่อตอนสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง ส่วนดัชนีที่สะท้อนความคาดหวังในอนาคตนั้นลดลงมาอยู่ที่ หกสิบแปดจุดแปด เท่ากับจุดต่ำสุดของปีนี้นะครับขณะที่ดัชนีที่สะท้อนมุมมองเกี่ยวกับสถานการณ์ทางการเงินหรือว่าสุขภาพกระเป๋าสตางค์แต่ละคนนั้นถอยลงมาอยู่จุดต่ำสุดตั้งแต่ต้นเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะครับส่วนความมั่นใจในการซื้อสินค้านั้น ซึ่งเป็นสินค้าประเภทคงทนหรือว่า durable goods นั้นอยู่ที่จุดต่ำสุดตั้งแต่เมื่อสิ้นปี สองพันยี่สิบสอง นะครับ รายงานอีกฉบับหนึ่งคุณเยี่ยมยุทธถูกเปิดเผยในวันศุกร์เช่นกันชี้เห็นว่าราคาสินค้าเพิ่มขึ้นในอัตราที่แผ่วลงในเดือนมิถุนายน
ครับ
ซึ่งน่าจะเปิดทางให้ระบบธนาคารกลางสหรัฐหรือว่าเฟดนั้นลดดอกเบี้ยเร็วๆนี้ ซึ่งหลายคนนั้นรออยู่ครับคุณผู้ชม
ครับการศึกษาเศรษฐศาสตร์ส่วนหนึ่งนี่คือการศึกษาการตัดสินใจของผู้บริโภคนะครับ
อืม ครับ
ซึ่งแน่นอนการตัดสินใจเรื่องของอารมณ์และการมองไปข้างหน้าเนี่ยก็มีผลกับการตัดสินใจซึ่งจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปนี้ก็น่าจับตามองรวมถึงน่าเป็นห่วงด้วยนะครับ
ครับ ครับก็จะดูนะว่าเฟดนั้นจะลดอัตราดอกเบี้ยอย่างที่หลายคนคาดหรือไม่
โอเค
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยคาดกันว่าเดือนกันยายน แต่เห็นตัวเลขเศรษฐกิจที่เงินเฟ้อแผ่วลงเนี่ยเขาบอกอาจจะขึ้นเกิดขึ้นเร็วกว่านั้นนะครับ
อืมครับข่าวสุดท้ายของเราในวันนี้ครับก็ตัดอารมณ์จากเรื่องเศรษฐกิจนะครับไปที่เรื่องราวของสัตว์โลกน่ารักแล้วก็บ่อยครั้งครับที่สัตว์โลกน่ารักเมื่อเจอกับถิ่นที่อยู่ของมนุษย์ก็อาจจะมีเรื่องราวที่น่าระทึกใจเกิดขึ้นอย่างเช่นเรื่องราวที่เกิดขึ้นในรัฐคอนเนคติคัตครั้งนี้ครับ ตำรวจป่าไม้รัฐคอนเนคติคัตได้รับแจ้งเหตุพบหมีดำนะครับพบติดอยู่ในรถยนต์ครับพยายามจะออกจากรถอยู่พักใหญ่ครับแต่ว่าออกไม่ได้จน
เนี่ย ภาพข่าวก็แสดงให้เห็นเลยว่าทุลักทุเลเลยนะ
ทุลักทุเลครับไม่รู้ไปติดข้างในได้ยังไงนะครับก็คือพยายามจะออกจากรถให้ได้นะครับก็ใช้ทุกอย่างที่มีครับจนสภาพด้านในนี่โอ้พังจนไม่รู้จะไปเคลมกับประกันยังไงครับ
ฮะ
<laughs> ก็ เรื่องราวเกิดขึ้นเมื่อกลางเดือนกรกฎาคมนะครับในพื้นที่ที่เรียกว่าวินสเต็ดทางตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐคอนเนคติคัตครับเมื่อเจ้าของรถนั้นโทรศัพท์ไปแจ้งเหตุกับตำรวจว่าพบหมีติดอยู่ในรถของตัวเองนะครับ ซึ่งอย่างที่นำเสนอไปเมื่อสักครู่นะครับภาพและวิดีโอจากโทรศัพท์มือถือก็แสดงให้เห็นว่าหมีนั่งอยู่บนเบาะรถครับและสภาพด้านในก็เรียกว่าพังยับเยินนะครับจากการที่หมีเนี่ยสารวนออกจากยานพาหนะในขณะที่มีตัวละครอีกตัวหนึ่งอยู่ข้างนอกนะครับก็คือลูกหมีอีกตัวที่วิ่งวนอยู่รอบรถในสภาพนะ
โอ้ คงจะกังวลคงจะกังวลนะฮะที่เห็นอาจจะเป็นพ่อหรือแม่นะที่อยู่ในรถครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ น่าจะรู้จักกันสักอย่างนะครับแต่ตื่นตระหนกครับผมและความชุลมุนก็จบลงหลังจากเจ้าหมีดำนั้นสามารถออกจากรถและวิ่งกลับเข้าไปในป่าพร้อมกับหมีอีกสองตัวมีหมีเพิ่มมาอีกตัวหนึ่งด้วยนะครับตอนท้ายโดยเจ้าหน้าที่ที่มาดูเนี่ยก็คาดว่าหมีเนี่ยเปิดประตูรถเข้าไปอยู่ด้านในแต่ว่าไม่ทราบนะครับว่าเหตุใดพอเข้าไปแล้วประตูถึงปิดครับ ที่ผ่านมาครับพื้นที่ตะวันตกของสหรัฐมีรายงานเรื่องหมีบุกเข้าไปในบ้านหรือว่ารถของคนมาแล้วหลายครั้งแต่ว่าสำหรับรัฐคอนเนคติคัตเนี่ยเรื่องลักษณะนี้ถือว่าเพิ่งเกิดขึ้นไม่นานครับแต่ว่ามีความถี่เกิดขึ้นบ่อยมากขึ้นนะครับแล้วไม่พอนะครับยังมีเหตุคนที่ถูกหมีทำร้ายด้วยครับแต่ไม่ถึงกับเสียชีวิตซึ่งก็ในย่านหนึ่งสะท้อนถึงจำนวนประชากรหมีในพื้นที่ที่เพิ่มขึ้นครับ อีธานแวนเนสที่ปรึกษาอาวุโสแห่งหน่วยงานพิทักษ์สิ่งแวดล้อมและพลังงานของคอนเนคติคัตกล่าวในแถลงการขอให้ประชาชนนั้นล็อกประตูรถในพื้นที่ที่มีการพบเจอหมีและอย่าให้มันได้เข้าถึงอาหารของมนุษย์ได้อย่างง่ายดายนะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะกลับมาอีกนะฮะ เจ้าหน้าที่รัฐระบุว่าหมีเริ่มกลับมาในพื้นที่นี้เมื่อทศวรรษที่ หนึ่งเก้าแปดศูนย์ ครับแล้วก็ค่อยๆเพิ่มจำนวนขึ้นอย่างต่อเนื่องโดยเจ้าหน้าที่คาดว่าประชากรหมีในคอนเนคติคัตตอนนี้มีจำนวนประมาณ หนึ่งพัน ถึง หนึ่งพันสองร้อย ตัวและมีรายงานการพบเห็นใน หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เมืองตลอดระยะเวลาไม่กี่ปีที่ผ่านมาแต่การพบเห็นส่วนมากนั้นมักจะกระจุกตัวอยู่ที่พื้นที่มุมตะวันตกเฉียงเหนือของรัฐซึ่งเป็นที่ตั้งของจุดเกิดเหตุครั้งล่าสุดครับคุณรัตพล
ครับ น่าสนใจมากที่ คำสันนิษฐานคือว่าหมีเนี่ยเปิดประตูเข้าไปเองนะแล้วก็ออกมาไม่ได้ ซึ่งถ้าดูภาพข่าวเนี่ยก็คือนั่งพอดิบพอดีเลยนะในเบาะนะฮะ
ใช่ครับประหนึ่งเป็นคนขับนะครับ
แต่ก็อาจจะบอกว่าพอดิบพอดีไม่ได้เพราะว่าอาจจะใหญ่เกินไปดูอึดอัดนะก็เลยพยายามที่จะ ออกมาและในกระบวนการดังกล่าวนั้นก็เรียกได้ว่าทำลายพื้นที่ข้างในนะ
ครับ ใช่ ทำให้นึกถึงเรื่องราวในประเทศไทยที่ถิ่นที่อยู่ของมนุษย์เนี่ยของชาวไทยเนี่ย ไปอยู่ในพื้นที่ที่มีประชากรช้างเยอะขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีเรื่องราวของการเจอเจอกันระหว่างคนและช้างซึ่ง
อืม
ก็มีเรื่องของความอันตรายอย่างนี้เกิดขึ้นเหมือนกันแต่แน่นอนครับช้างไม่สามารถไปอยู่ในรถเก๋งอย่างนี้ได้แน่นอนอย่างหนึ่งครับ
ครับ ครับเอาล่ะครับก็เป็นเรื่องราวที่เรานำมาฝากนะครับในช่วงท้ายรายการสุดสัปดาห์กับ วี โอ เอ วันนี้นะครับและวันนี้เราสองคนต้องลาไปก่อนนะครับผมรัตพลอ่อนสนิทและคุณเยี่ยมยุทธสุทธิฉายาสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ครับและที่จบไปเป็นรายการจาก วี โอ เอ ภาคภาษาไทย รายงานสดส่งตรงจากกรุงวอชิงตันประเทศสหรัฐ คุณผู้ฟังสามารถติดตามข่าวสารจากทั่วโลกได้ในทุกที่ทุกเวลาที่เว็บไซต์ วี โอ เอ ไทย ดอท คอม รวมถึงทุกช่องทางในโซเชียลมีเดีย Facebook YouTube Twitter และ Instagram เริ่มต้นวันด้วยการอัปเดตข่าวสารจากทั่วโลกผ่านรายการข่าวสดสายตรงจาก วี โอ เอ